เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาบอกเทคนิคการล้างหน้าให้สิวอุดตันหรือว่าพวกรอยอะไรดำๆมันหายเร็วขึ้น ปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้ตัว Mandelic 10 หรือไม่ก็ตัวแล็กซอเซรั่มทาวันละครั้งก่อนนอนใช่ปะแต่ว่า บางทีมันอาจจะแบบช้าไปอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าเกิดเราใช้ mandelic 30% ทำทรีทเมนต์อาทิตย์ละครั้ง เวลาเราทำปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องหยุดพวกแล็กซอเซรั่มหรือว่าตัว mandelic 10 เนี่ย3 วัน ซึ่งบางทีเรารู้สึกว่า ไม่อยากเร็วๆ วันนี้เราจะมีเทคนิคพิเศษเดี๋ยวลองดู ก็ จะใช้เจลล้างหน้าอันนี้นะคะ ร่วมกับ mandelic 30% วิธีใช้ ล้างหน้านะคะตามปกติ จะหมดแล้ว ที่ออกมา ตามปกตินะคะ แล้วก็ล้าง ไปปกติ เสร็จแล้วเนี่ย สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเอาตัว mandelic 30% อันนี้นะ หยดใส่สัก นิดนึง สัก2 หยด 3 หยดก็ได้ เราถูตรงที่เราอยากให้มัน รอยดำรอยสิวจางเร็วๆอ่ะ ก็ถูไป ถูประมาณสัก นาทีหนึ่งก็พอ เหมือนเวลาเราล้างหน้าปกติ เวลาเราล้างหน้าปกติก็จะล้างครั้งละประมาณ1 นาทีนะ ใช้วิธีนี้มันก็จะทำให้พวกรอยสิวเนี่ยมัน หลุดจางลงเร็วขึ้น แล้วก็ เราก็ไม่ต้องงดการทาพวกผลัดเซลล์ผิว3 วันหลังทำทรีทเมนต์นะ คือถ้าจะใช้วิธีนี้ได้เนี่ยต้องมั่นใจนะ ว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนผิวแพ้ง่าย เพราะว่ามันจะมีอาการแสบนิดนึง เสร็จแล้วก็ล้างออกปกติ